สวัสดีครับไลออนมอลล์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้พี่วีครับพีรวัตรงามพาณิชย์กรรมการผู้จัดการไลออนมอลล์เนี่ยจะมาเล่าแผนการตลาดของไลออนมอลล์ที่ถือว่าตอนนี้เป็นนวัตกรรมของแผนที่ถูกพูดถึงในประเทศไทยมากทีเดียว คราวนี้เรามาดูครับ ส่วนสำคัญของบริษัทขายตรง อันดับแรกคือเรื่องของสินค้า คุณภาพของสินค้าของเราจะเป็นคุณภาพสูง และผลลัพธ์ได้ผลเร็วมาก ประการต่อมาก็คือสินค้าของเราราคาอยู่ในระดับรากหญ้าซื้อได้สบาย และ พี วี ค่อนข้างสูง และอันที่สามคือสามารถทำตลาดและส่งต่อ เขาเรียกกินดีแล้วบอกต่อได้ง่ายจริงๆ เราเลือกสรรมาอย่างนี้ครับ เริ่มต้นเราจะมี สี่ กลุ่มในการเริ่มต้นธุรกิจของเรา กลุ่มแรกครับ เราเรียกกลุ่มอาหารเสริม กลุ่มที่สอง เราเรียกว่ากลุ่มดูแลผิวพรรณหรือพวกสกินแคร์ครับ ซึ่งสกินแคร์ของเราเนี่ยถือว่าเป็นเกรด A หรือ A บวกแบบ counter brand เลยนะครับ กลุ่มที่สาม หลายคนคงชอบครับ เป็นกลุ่ม Personal Care หรือกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกาย และกลุ่มสุดท้ายที่กำลังจะทยอยรับผลิตเข้ามาก็คือของกลุ่มในครัวเรือนของใช้ในครัวเรือนนะครับ นี่น่าจะเป็น สี่ กลุ่มที่สามารถทำตลาดได้สบายๆในตอนเริ่มต้นของธุรกิจของ Lion Mall คราวนี้ไฮไลท์เลยครับ แผนการตลาดของเราเราได้ดีไซน์ให้ออกมาดูเรียบง่าย แต่จ่ายเยอะ การเริ่มต้นของเราเราเปิดประตูกว้างเลยครับ อยากจะสมัครเป็นสมาชิกซื้ออะไรก็ได้ครับ แต่การซื้อของคุณเราจะให้ตำแหน่งทำธุรกิจได้เลย ฟังดีๆนะครับ โดยปกติคนเข้ามาซื้อเป็นสมาชิก ก็จะมีสิทธิ์ในการซื้อสินค้าใช้ในราคาสมาชิก แต่ของเราซื้อกาแฟกล่องเดียว ยี่สิบ คะแนน คุณมีตำแหน่งทำธุรกิจได้เลย และในขณะเดียวกัน รหัสของคุณที่เข้ามาทำธุรกิจของเรา คุณสามารถทำธุรกิจได้ทั่วอาเซียนและทั่วโลก เราเรียกว่า One World One Code ขอขยายความสั้นๆครับว่า One World One Code แปลว่าอะไร ธุรกิจที่เริ่มต้นกับ Lion Mall หนึ่งรหัส จะสามารถเติบโตและขยายไปเขาเรียก International Sponsor ไปได้ในทั่วโลกในอาเซียน หมายความว่าถ้าวันนี้ Lion Mall ไปที่ไหน คุณก็สามารถสปอนเซอร์นักเครือข่ายในประเทศนั้นๆได้เลย ซึ่งปัจจุบัน Lion Mall มีฐานของเครือข่ายลูกค้าอยู่ประมาณ แปด ประเทศรวมประเทศไทย และกำลังจะเปิดในจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ นี่คือจุดเด่นและจุดสำคัญของเรา แผนของเราเริ่มต้นครับ มี สี่ ตำแหน่ง สาม รายได้ ตำแหน่งแรกเราเรียกว่าตำแหน่ง Pearl หรือตำแหน่งไข่มุกครับ ตำแหน่งนี้เริ่มต้นจากการที่ซื้อแค่กาแฟกล่องเดียว ยี่สิบ คะแนน คุณก็สามารถมีตำแหน่งนี้ได้ ซึ่งจะสามารถทำรายได้มหาศาลเลยทีเดียว ตำแหน่งที่สองเราเรียกตำแหน่งนี้ว่า Sapphire หรือภาษาไทยเรียกว่าไพริน Sapphire เนี่ยซื้อกินเองใช้เอง สามร้อย คะแนน คุณซื้อกินเองใช้เองสะสมไปเรื่อยๆครบ หนึ่งพัน คะแนน คุณเป็น Emerald หรือตำแหน่งมรกต แล้วตำแหน่งสูงสุดของเราในการซื้อกินเองใช้เองเนี่ยเพียง สามพัน คะแนน สัดส่วนคะแนนต่อ พี วี ของเราประมาณ หนึ่งต่อหก นั่นหมายความว่าถ้าตำแหน่ง Sapphire เราใช้เงินประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย Emerald ใช้เงิน หกพัน และสุดท้ายครับ ตำแหน่งสูงสุดจะเป็นตำแหน่งที่ทำรายได้มหาศาลเลยทีเดียว ใช้เงินไม่เกิน สองหมื่น บาท นี่คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นของบริษัทเราและซื้อสะสมขึ้นตำแหน่งได้โดยไม่ต้องกำหนดเวลาอะไรเลย คราวนี้เรามาดูรายได้ของเราแบ่งเป็น สาม ข้อง่ายๆจำง่ายๆครับ รายได้แรกเราเรียกว่ารายได้ค่าแนะนำหรือโบนัสขยายธุรกิจ เราแนะนำใครก็ได้ซื้อสินค้าที่มีคะแนน เราจะได้รับรายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้า ชั้นเลยทีเดียว ส่วนที่สองครับเขาเรียกโบนัสขยายธุรกิจ หรือโบนัสที่เกี่ยวกับขยาย binary ซ้ายขวานั่นแหละครับ คะแนนข้างอ่อนที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเราจะคูณให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอย้ำนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว และข้อสุดท้ายแผนนี้เราเรียกว่าบริหารทีม เจ้าบริหารทีมก็คือคุณแนะนำใครก็ได้ เขาก็มี balance ซ้ายขวาทุกคน ทุกคนก็ขยายเครือข่าย binary ไป นะครับ คุณจะได้จำนวน ห้า ชั้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ roll up ด้วย นี่ก็เป็นแผน สาม ข้อที่น่าสนใจมากๆ ผมจะขออนุญาตอธิบายไปทีละข้อครับ คำว่าค่าแนะนำ ค่าแนะนำง่ายๆเลย คือเราแนะนำใครก็ได้ ที่ซื้อสินค้ามีคะแนนเราได้ด้วย ได้ด้วยเท่าไหร่ เรามาดูตำแหน่งแรก ตำแหน่ง Pearl หรือตำแหน่งไข่มุก ตำแหน่งแรก เราให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ คนที่ตำแหน่ง Pearl เนี่ย เขาไปแนะนำใครก็ได้ เขาไปแนะนำนายก ซื้อสินค้า หนึ่งพัน คะแนน บริษัทจ่ายคุณให้ ห้าร้อย บาทครับ ซื้อ สองพัน คะแนน บริษัทจ่ายให้คุณ หนึ่งพัน บาท ถ้าซื้อ หมื่น คะแนนก็คือ ห้าพัน บาท ง่ายๆแบบนี้ แต่คำถามอยู่ตรงที่ว่าตำแหน่ง Pearl เขาลงทุนเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จึงกลายเป็นกลยุทธ์หลักที่ทำให้เปิดประตูการเดินทางเข้ามาสู่เครือข่ายของเราได้ง่ายขึ้น แล้วก็ถูกพัฒนาด้วยระบบของเรา ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่ง Sapphire ให้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งที่สาม Emerald ให้สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังเพิ่มให้อีก สอง ชั้นคือ จี สอง และ จี สาม ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ และตำแหน่ง Diamond รับรายได้สูงสุดของ Fast Start ในชั้นแรกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังไม่ผิดครับ ให้เป็นเท่ากับ พี วี ระบาดเลยทีเดียว และยังเพิ่มให้อีก สี่ ชั้น ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในชั้น จี สอง จี สาม จี สี่ และ จี ห้า โดยที่คุณไม่ต้องรักษายอดคำนวณรายได้ให้เห็นทุกวัน นี่คือรายได้ทางที่หนึ่งนะครับ เรามาดูตัวอย่างของรายได้ทางที่หนึ่งกันครับ ตามตัวอย่างครับ คุณแนะนำใน A นะครับ ใน A ซื้อสินค้าซื้อกินเองใช้เองครับ มูลค่า ห้าพัน พี วี B ซื้อ แปดพัน คำนวณง่ายๆเลยครับ ตำแหน่ง Pearl นะครับ รับรายได้จากแผนการตลาดค่าแนะนำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้น A ซื้อ ห้าพัน เขาก็ได้ สองพันห้าร้อย B ซื้อ แปดพัน เขาก็ได้ สี่พัน เช็คเช่นเดียวกัน ตำแหน่งยิ่งสูงขึ้น รายได้ก็เพิ่มขึ้น ตามตัวอย่างที่เห็นในภาพนะครับ แต่ตำแหน่ง Diamond นี่คิดง่ายเลย A ซื้อ ห้าพัน บริษัทจ่ายอีก ห้าพัน บาท B ซื้อ แปดพัน บริษัทจ่ายอีก แปดพัน บาท โดยไม่ต้องรักษายอดนะครับ คราวนี้เรามาดูรายได้ทางที่สอง เราเรียกรายได้ Binary หรือบริหารทีมซ้ายขวานั่นแหละนะครับ แน่นอนครับ คุณต้องแนะนำคนสักสองคนให้เกิดการขยายเครือข่ายผู้บริโภคซ้ายและขวา คะแนนการกินการใช้ข้างอ่อนเราจะคูณให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเรียกว่า weak team หรือข้างน้อยนั่นแหละ ทุกๆวันที่เกิดขึ้น โดยเราจะมีการจ่ายสูงสุดในแต่ละตำแหน่งต่างกัน ดังนี้ดูด้านซ้ายของรูปนะครับ Sapphire
เราจะคำนวณให้ หนึ่งหมื่น พี วี ต่อวัน
Emerald เราจะคำนวณให้ สี่หมื่น พี วี ต่อวัน แต่ Diamond เขาจะคำนวณสูงสุดต่อวันให้ถึง แปดหมื่น คะแนน เรามาดูตัวอย่างเลยครับ ถ้าคะแนนที่เกิดขึ้นทางด้านซ้ายมา แปดหมื่น คะแนน ทางด้านขวามา หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนน ระบบบอกแล้วว่าจะคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในข้างอ่อนให้ เพราะงั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ แปดหมื่น คะแนนก็คือ สี่หมื่น บาท คุณจะได้รับทุกๆ ห้า วัน เดี๋ยวผมจะมีการพูดตอนท้ายนะครับว่าจ่ายวันใดบ้าง เท่ากับวันนี้ตามตัวอย่างคุณจะมีรายได้ถึง สี่หมื่น บาทเลยทีเดียว คะแนนที่ถูกคำนวณไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในวันนั้นจะถูกเซตศูนย์ครับ และคะแนนทางด้านขวาจะไม่ถูกหายหมดไป เพราะถูกใช้ไปเพียง แปดหมื่น คะแนน ใช่ไหมครับ เพราะงั้นแสนห้าใช้ไป แปดหมื่น ก็เหลือ เจ็ดหมื่น คะแนนตามตัวอย่าง แต่ เจ็ดหมื่น คะแนนนี้จะคงอยู่ไม่หายไป เอาไว้คำนวณในวันต่อไปให้กับทุกคนนะครับ ถ้าพรุ่งนี้มีข้างอ่อนมาก็จะคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ให้ทุกวันที่มีคะแนนข้างอ่อนเกิดขึ้น นี่คือเป็นจุดเด่นของเรา ประการต่อมารายได้ต่อวัน รายได้ต่อเดือนก็เป็นความสำคัญครับ ตำแหน่งยิ่งสูงขึ้น รายได้ก็สูงขึ้น จากตัวอย่างครับ Sapphire จะทำรายได้ถึง ห้าพัน บาทต่อวัน หรือถ้าทำทุกวันคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ Emerald หรือมรกตให้ถึง สองหมื่น ต่อวัน หรือ หกแสน บาทต่อเดือน แต่ Diamond ครับ เพื่อนๆครับ ดูนะครับว่า สี่หมื่น บาทต่อวันเยอะมาก ถ้าทำทุกวัน หนึ่งล้านสองแสน บาท โดยที่คุณไม่ต้องรักษายอด โดยที่คุณไม่ต้องรักษายอดเลยนะครับ งั้นสรุปรวมครับว่าตำแหน่ง Pearl จะไม่ได้ในข้อนี้นะครับ Pearl ได้เพียงข้อเดียวก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตำแหน่ง Sapphire ตำแหน่ง Emerald ตำแหน่ง Diamond จะได้ค่า balance weak หรือคะแนนข้างอ่อนที่เกิดขึ้นแต่ละวันนะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณให้ทุกวัน รายได้สูงสุดของ Diamond น่าสนใจใช่ไหมครับ หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อเดือน คุณอยากเป็นตำแหน่งไหนดีครับ คำตอบคือต้อง Diamond ถูกต้องไหมครับ ย้ำครับ ข้อนี้ไม่ต้องรักษายอด คราวนี้เรามาดูโบนัสข้อสุดท้ายข้อที่สามครับ เราเรียกโบนัสบริหารองค์กร ในเมื่อเราทำได้มีซ้ายมีขวาเรามีรายได้ เครือข่ายที่เราแนะนำไป เขาก็มีองค์กร binary เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการขยายเครือข่ายไปเรื่อยๆนะครับ เครือข่ายคุณก็จะมีรายได้ที่เป็นเงินบาทในแผนข้อที่สอง เขาจ่ายอย่างนี้ครับ ตำแหน่ง Sapphire Emerald Diamond จะให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดของเงินบาทนะครับ ถือว่าเยอะทีเดียว เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ Emerald ได้อีกสองชั้นครับ ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ Diamond ให้อีกสี่ชั้น ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ และเรา roll up ให้ Roll up ถือว่าเป็นกลยุทธ์สำคัญที่ที่เรามองเป็นจุดเด่น หมายความว่าถ้าระบบธุรกิจใดรหัสใดที่ไม่ได้ทำรายได้จากแผนในข้อ สอง มันจะขยับเลื่อนขึ้นมาเต็มให้เขาเรียกปิดฟันหล่อให้ คุณก็จะมีรายได้แบบนี้ไปตลอดนะครับในทั้ง ห้า ชั้น โดยที่คุณรักษายอดเพียง สองร้อย คะแนน ข้อนี้มีเงื่อนไขเล็กๆครับ ในการยืนยันในการรับคอมมิชชั่นข้อนี้ต้องซื้อส่วนตัวเพียง สองร้อย พี วี หรือประมาณไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วมาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่าง matching bonus หรือโบนัสบริหารองค์กรเนี่ยคือถ้าคุณแนะนำลองดูครับ ตามตัวอย่างเราแนะนำใน A ใน A ก็ทำ binary ในแผนข้อที่ สอง ได้สัก สองแสน บาทครับ A ได้ สองแสน บาท เขาเป็นชั้นแรกของเราบริษัทจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสน คือ สองหมื่น บาท ใน B เป็นคนที่เราแนะนำตรงครับ เขามีรายได้จาก binary หนึ่งแสน บาท เขาอยู่ในชั้นแรกของเราบริษัทจ่ายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งหมื่น บาท เช่นเดียวกันใน C นะครับ เขาทำรายได้จากแผน binary ที่เป็นเงินบาท หกหมื่น บาท เขาเป็นชั้นแรกของเรา บริษัทจ่ายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกหมื่น คือเท่าไหร่ครับ หกพัน บาท เฉพาะตัวอย่างนี้คุณรับถึง สามหมื่นหกพัน บาท พี่ๆเพื่อนๆครับที่กำลังชมตรงนี้ ถามว่าถ้ามีรายได้ดีแบบนี้ แล้วธุรกิจมันมีระบบที่ทำให้เขาแตกเป็น binary แล้วรายได้เยอะแบบนี้ คุณจะแนะนำกี่คน พี่วีพูดเสมอครับว่าแนะนำให้เยอะที่สุด คุณจะมีรายได้ binary เยอะที่สุด และ matching เยอะมหาศาลแบบไม่มีจำกัด เพราะแผนข้อนี้จะไม่มี maximum pay นะครับ ไม่มีการจ่ายสูงสุด จะเท่าไหร่ก็ได้กี่สิบล้านก็ได้ มันอยู่ที่คุณแนะนำส่วนตัวกี่คน ย้ำนะครับ แนะนำส่วนตัวมาก binary ได้เยอะ matching ได้มหาศาล แนะนำว่าอย่าลืมรักษายอด สองร้อย คะแนนหรือ หนึ่งพันสองร้อย บาท คราวนี้แผนข้อนี้มันเข้ามาแก้เรื่องของการโตข้างเดียว หลายคนเคยได้ยินไหมครับทำเนี่ยมันไม่ balance แล้วครับ มันโตอยู่ข้างเดียว โตข้างเดียวไม่ต้องกังวลครับ ขอให้ต้นสายเป็นคนที่คุณแนะนำตรงไว้นะครับ ลูกหลานเหลนโหลนหรือชั้น จี สอง จี สาม จี สี่ เนี่ยทั้ง ห้า ชั้น เกิดรายได้แผนข้อที่ สอง เมื่อไหร่ บริษัทจ่ายให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะโดน ห้า ชั้น โดยคุณรักษายอดเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทหรือ สองร้อย พี วี เท่านั้น ง่ายอย่างนี้เลยครับ และในการรักษายอดเราไม่ได้บังคับนะครับ จากตัวอย่างนี้ผมแค่ยืนยันว่า วันนี้ถ้าคุณรักษายอด หนึ่งพันสองร้อย บาท หรือ สองร้อย คะแนนโดยประมาณเนี้ย นะครับ คุณจะรับรายได้ในแผนข้อที่ สาม ไปตลอดทั้งเดือน มีข้อดีสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ในเดือนนี้ถ้าสมัครตำแหน่งใดก็ตาม เดือนนี้ไม่ต้องรักษายอด หากมี matching เกิดขึ้น คุณได้รับ เดือนต่อไปไม่ต้องรักษายอด เราไปรักษายอดในเดือนที่ สาม อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเงื่อนไขพิเศษสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับ การรับรายได้ทุกๆ ห้า วันรับยังไงบ้าง เรามาดูตามภาพนะครับ ในภาพก็คือถ้าเราผลิตผลงาน หนึ่งถึงห้า เราก็เป็น ห้า วันครับ รับวันที่ สิบ หกถึงสิบ รับวันที่ สิบห้ สิบเอ็ดถึงสิบห้า รับวันที่ ยี่สิบ สิบหกถึงยี่สิบ รับวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า รับรายได้สิ้นเดือน เห็นไหมครับ ยังไม่พอครับ ยี่สิบหก สิ่งสิ้นเดือน ก็เว้นไปอีก ห้า วันรับวันที่ ห้า ครับ แปลว่าเราจะรับต่อเดือนเนี่ยถึง หก รอบด้วยกัน สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิ้นเดือนและวันที่ ห้า ของเดือนถัดไป ว้าว ถ้าเรามีรายได้ที่เข้ามาทุก ห้า วันอย่างนี้จริงๆครับ ในแผนง่ายๆแบบนี้เอง และท้ายที่สุดก่อนจะจบลงไป วันนี้ Lion Mall มี smart website ที่จะเอาไว้คอย support คุณ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีความฉลาดมาก และคุณสามารถ generate code เป็นเจ้าของเว็บไซต์ในการเป็น web app ในการสปอนเซอร์คนได้ และที่สำคัญเรามีระบบสู่ความสำเร็จที่เป็นเหมือน pattern ความสำเร็จที่เป็นมาตรฐานสากลที่เราบรรจุอยู่ไว้ในฟังก์ชันของเรา และท้ายที่สุดนี้ วันนี้ทุกอย่างที่เราพูดไปความรวดเร็วที่ถูกต้อง และความถูกต้องที่รวดเร็วสำคัญ เรามีซอฟต์แวร์ เรามีเซิร์ฟเวอร์เป็นของเราเอง เรามีผู้บริหารซอฟต์แวร์ที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีคอยดูแล เพราะงั้นเรื่องความถูกต้องที่รวดเร็ว อันนี้เราถือว่าเราเป็นจุดเด่นมากๆ ท้ายที่สุดนี้เรามองว่า นี่คือโอกาสครับ ทุกครั้งที่ฟังฟังจบคุยกับผู้แนะนำแล้วคุยกันว่าวันนี้เราจะจับมือร่วมกับธุรกิจที่กำลังจะไป International Sponsor หรือจะเป็นธุรกิจที่สามารถทำรายได้มหาศาลจากแผนและสินค้าที่ถือว่าไม่แพ้ใครในประเทศไทย จบลงไปแล้วครับสำหรับธุรกิจที่ชื่อว่า Lion Mall แผนการตลาดนี้ ถือว่าเป็นแผนการตลาดที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง และที่สำคัญถ้าทุกคนฟังจบแล้วมองเป็นโอกาส คุยกับผู้แนะนำของท่าน หรือ after meeting กันว่าเราจะจับมือเดินทางไปกับ Lion Mall อย่างไร อย่าลืมนะครับ เราเป็นบริษัทที่ค่อนข้างมั่นคง และมี supporter ที่ถือว่าดีที่สุดในเมืองไทยของบริษัทหนึ่ง และขอให้ทุกท่านโชคดี และประสบความสำเร็จกับเราครับ Lion Mall ให้คุณได้มากกว่าความสำเร็จ สวัสดีครับ